สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางแผ่นรมควันชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด ประจำเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด โดยราคายางแผ่นรมควันชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบสาม ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ เก้าสิบสอง บาท ปรับลดลง หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมณระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คู่สัญญาโดยราคายางก็ได้ปรับตัวลดลงมาในทิศทางเดียวกันกับราคายาง แผ่นรมควันชั้นสามของตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ได้ปรับตัวลดลงสอดคล้องกับ ราคาล่วงหน้าในตลาดโตเกียวที่เคลื่อนไหวอย่างผันผวน เนื่องมาจากมีแรงกดดันจากการที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกได้ปรับลดลง แล้วก็เป็นระดับต่ำสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากที่นักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการลดการใช้จ่ายโดยอัตโนมัติของสหรัฐที่เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ประกอบกับสต็อกยางจีนและญี่ปุ่นที่ยังคงอยู่ในระดับสูงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นว่าการใช้ยางยังคงอยู่ ในภาวะซบเซา แต่อย่างไรก็ตามราคายางยังมีปัจจัยหนุนที่ดีจากการที่เงินเยนนั้นยังคงอ่อนค่าลง แล้วก็อุปทานยางที่ออกสู่ตลาดเบาบางลง ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนต่อราคายางได้ในระดับหนึ่ง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางก็ปรับตัวลงมาต่อเนื่อง แต่ว่ายังสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบ บาทได้ ประกอบกับสัญญาณ indicator ตัวหลักยัง ยังอยู่ในภาวะการขายเกินขนาดหรือว่า oversold ทำให้ในภาพรวมนั้นในระยะสั้นดัชนีมีแนวโน้มที่จะ rebound ทางเทคนิคได้ โดยเบื้องต้นดัชนีจะมีแนวรับแรกที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบ บาท จะมีแนวต้านแรกที่ เก้าสิบห้า บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ เก้าสิบเจ็ด บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่าดัชนีในระยะสั้นมีโอกาสที่จะ rebound ทางเทคนิคได้หลังจากยังยืนเหนือแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบ บาท ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ย ซื้อเก็งกำไรในระยะสั้นหากดัชนียังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ เก้าสิบ บาทได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อน ตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางแผ่นรมควันชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด ประจำเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขต่อการลงทุน สวัสดีครับ